Okay.
เอาละ ใกล้เวลาแล้วเครื่องบินรอคุณอยู่ถ้าคุณพร้อม ไม่รู้จะบอกว่าคุณจะเจออะไรบ้างมันอาจจะเป็นชายแดนของ New World ยังไงก็เถอะงานของเราคือสำรวจมัน ถ้าคุณยังลังเลที่จะออกไปมันยังมีเวลาที่จะเตรียมตัวอยู่
Well, off you go.
ทันทีที่คุณพร้อมคุณก็มาเจอฉันละกัน
Okay. Get going.
Fine.
Knows, but this is gonna be fun. Yo!
Your partner's already prepping.
คู่หูของคุณกำลังเตรียมตัว อยู่
She's with the Fleet Master.
เธออยู่ข้างนอกกับหัวหน้ากองเรือ
They're outside.
You're certain?
คุณมั่นใจไหม
Yes, the clouds were headed in the same direction as the Legiana.
ค่ะ ก้อนเมฆมันพัดไปทาง เดียวกับที่เรียเจน่าไป
The wind was blowing toward the northwest that day, so...
ลม ก็พัดไปทางตะวัน ตกเฉียงเหนือเหมือนวันนั้น
Hey!
พร้อมหรือยัง
Prepared? A fair wind,
ลมเย็นจัง เหมือนสัญลักษณ์กองเรือที่5โชคเข้า
just like the fifth's banner.
ข้างเราแล้วล่ะ
Luck's on our side.
Yeah,
ค่ะอยากจะ เริ่มงานจนตัวสั่นแล้ว
I can't wait to get started.
เจออะไรไหม
Anything yet?
I can't see anything in this fog.
หมอก จัดทำให้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย
We didn't come all the way out for nothing.
เราไม่อยากจะมาเสียเที่ยวนะ
We must keep looking.
จับตา มองต่อไป
Agreed.
ค่ะ
Hey.
เลเจียน่าเหรอ
Legiana, huh?
ไม่รู้ว่ามันจะไปที่ไหน
And we have no idea where they're going?
อ่ะ
Heard some kind of rumor about an island.
เคยได้ยินข่าวหรือว่ามันเป็นเกาะ
Yeah? That'd be pretty exciting, huh?
เฮ้ยน่าตื่น เต้นชะมัดเลยอ่ะ
<sighs>
Look!
ดูสิ
An island?
เกาะเหรอ
The currents are getting worse.
สถานการณ์กำลังแย่เกาะให้แน่นนะ
Hold on tight.
Yeah. Partner! I'm all right.
ฉันไม่ เป็นไร
But more importantly, look!
สำคัญกว่านั้น ลองดูสิเกาะ
An island!
Wait.
เดี๋ยวนะมันไม่ใช่เกาะ
That is no island.
You're right.
คุณพูดถูก
It's a landmass.
มันเป็นทวีป
It's too dangerous to continue.
อันตรายเกินไปที่จะเดินหน้าต่อ
But we're almost there.
แต่เราจะถึงอยู่แล้วนะ
We must regroup.
เราต้องกลับ ไปตั้งหลักคุณสองคนเข้าไปข้างใน
You two inside.
Let's go.
ไปกัน เถอะหลบนำไปก่อนดีกว่า
Lead the way. We'll find a place for the ship to land.
เราจะหาที่ลงจอดให้
See you later!
แล้วเจอกัน
Oh, wow.
โอ้ว้าว
I'm good.
ฉันไม่เป็นไร
Whoa, look at all this snow.
ว้าว ดูหิมะพวกนี้สิหนาวจัง เลย
And it's freezing. We can't stay out in this cold.
เราอยู่ในที่หนาวๆแบบนี้ไม่ได้
Let's set up camp before we freeze to death.
ตั้ง แคมป์ก่อนที่เราจะหนาวตายดีกว่า
We can change into something warmer while we're at it.
เรา เปลี่ยนชุดให้อุ่นขึ้นดีกว่าไหม
The commander procured some cold weather gear for us.
ผู้บัญชาการให้ชุดสำหรับ สภาพอากาศที่หนาวแบบนี้ ได้รับ Direwolf Layer Armor Set คุณสามารถเปลี่ยนเป็น Layer Direwolf Armor Set ได้ไม่ต้องกังวลทุกอย่าง skill ยังเหมือนกับชุดเก่าของคุณอยู่ Layer Armor ก็คือชุดที่เปลี่ยนมุมมองรูปลักษณ์คุณภายนอกเท่านั้น การเปลี่ยน Layer Armor ให้เลือก Layer Armor ในขณะที่คุณอยู่ที่ Item Box หมายเหตุถ้าคุณใส่ Full Armor Set คุณจะต้อง Remove ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Layer Armor
<sighs> Better, but it's still so cold.
ดีขึ้นแต่ก็ยังหนาวอยู่ที่นี่มีอย่าง อื่นอีกไหมเนี่ย
This place is something else. Let's start looking for a good spot to land the airship.
ไป หาที่ลงจอดเครื่องบินกันเถอะ
The ground's uneven here.
พื้นมันไม่ ค่อยมั่นคงนะระวัง
Watch your...
อ้าว
Ugh. Watch your step.
เดินระวังด้วย หาที่ลงจอด เอ๊ะเหมือนมันหนาวเปล่าวะ
We can make a hot drink out of these peppers to beat the cold.
เรา สามารถทำฮอตดิ้งไว้กันหนาวได้นะ แดกเลย
Looks like it opens up a bit ahead.
ดูเหมือนจะมีทางไปได้ข้างหน้านะ
Look, a popo!
ดูสิโปโป
ต้องฆ่าหรือยังไงวะอ๋อไม่ใช่ อ๋อ
Legiana tracks. They are here.
ร่องรอยเลเจียนามันอยู่ที่นี่
โอ้โห ใหม่หมด จริงๆ ก็ดี
Those tracks look like
รอยพวกนั้นเหมือนรอยครีบ
fin marks.
ไหนอะ
I remember seeing ones just like it in the New World.
จำได้ ว่าเคยเห็นแบบนี้ที่ New World นะ
ไอ้นู่นละน้องหนู
Definitely large monster tracks.
เป็นรอย monster ตัวใหญ่แน่นอน
อะไรก็ไม่รู้ เจอศัตรูใหม่แน่นอน อะไรอะอะไรก็ไม่รู้อีก อ๋อตัวเดิมป่ะวะเฮ้ยตัวใหม่นะ โอ้ฮอตดิ้งเต็มแล้วโอเค
Looks like a clearing up ahead.
ดูเหมือนมีที่ ว่างข้างหน้านะไปดูกันเถอะ
Let's go check it out. I think we found our first tracks.
ฉันคิดว่า เราเจอรอยแรกแล้ว
Right. A popo?
โพโพ่เหรอ
Huh?
เหมือนปลาฉลามเลยว่ะ
Okay. I'll look around for a landing site.
ฉันจะไปดู ที่ลงจอดเครื่องบินคุณเคลียร์พื้นที่ไปนะเพื่อน
You secure the area, partner.
เอาอะไรวะเอาเลยเหรอเนี่ยโอ้โหยังไม่ได้กิน
According to my notes,
ตามที่ฉัน
this
ข้าวมาเลย
เคยบันทึกไว้
monster is called Beotodus.
มอนสเตอร์ตัวนี้ชื่อว่า beotodus
Oh, it says its legs are its weak point.
โอ้ที่บันทึกไว้คือขาของมันเป็นจุดอ่อน ถ้าคุณเอามันออกจากหิมะ
You can get it out of the snow so you can attack it.
ได้ คุณก็จะโจม ตีขามันได้ ข้อมูล Piscine Wyvern beotodus มอนสเตอร์ตระกูลปลาซึ่งมีหัวเป็นลิ่มซึ่งช่วยให้ว่ายน้ำผ่านหิมะหนาๆได้อย่างอิสระและก็ชอบทำหิมะตกใส่เหยื่อบ่อยๆข้อมูลที่มีประโยชน์การลอกหิมะที่ปกคลุมร่างกายจะล่อให้มอนสเตอร์ตัวนี้ออกไปในที่โล่งการยิง Screamer Pod จะช่วยเปิดช่องให้โจมตีได้เน้นที่ครีบขาของมันซึ่งเป็นจุดอ่อน จุดอ่อนอยู่ที่หัวขาและหางแพ้ธาตุไฟและระเบิด
อ๋อโอเคอะไรวะบอกให้กูเตรียมตัวกูก็ไม่เตรียมอ่ะน่ะพูดตรงๆดีมากแมวจุดอ่อนอยู่ที่ขาเขาบอกไปไหนแล้ววะมันไม่กินข้าวมาเนี่ยโอ้ จะตายยังวะ โอ้ย เบื่อจริงๆเลย จับแม่งนะมันจะตายแล้วเนี่ย น่าตายแล้วแหละ โอ้ย ไม่ได้เตรียมมา เดานะ
I found a spot for the airship to land.
ฉันเจอ จุดลงจอดของเครื่องบิน แล้ว
Finish up your expedition, and let's link back up.
จบการ ออกเดินทางและ ติดต่อพวกข้างบนกันเถอะ
Oh, wow! This looks like the perfect place to land.
ดูเหมือน ที่นี่จะเป็นที่ลงจอดเครื่องบินที่ perfect ไปเลย
Hey, they're here!
นั่นพวกเขาอยู่นั่น
Think they saw us.
คิดว่าเขาเห็นเรานะ
Hey!
ทำงานได้ เยี่ยมมากฐานกำลังจะ
Nice work.
เสร็จแล้ว
Base is coming along well.
The Legiana, they're here?
เลเจียนาพวกมันอยู่ที่นี่เห รอ
Yes, we found their tracks.
ค่ะเราเจอ
There's no mistaking.
ร่องรอยของพวกมันเป็นพวกมันไม่ผิด แน่
We'll need to ramp up this investigation.
เราต้องสำรวจต่อไปแต่ตอนนี้ทำให้ฐานมันใช้งานได้ก่อนดี
For now,
กว่า
let's get our base camp up and running. Assemble at the council table.
เราต้องคุยเรื่องนี้ให้จบในที่ประชุมสภา
We need to talk things over.
Yes, sir.
ค่ะท่าน
Exciting.
ตื่นเต้นจังเลยเนอะ
It's freezing.
หนาวจังเลย
Let me thank you again for the good work you did on reconnaissance.
ฉันขอขอบคุณอีก ครั้งสำหรับการปฏิบัติงานออกสำรวจที่ยอด เยี่ยม
The location you found was perfect.
ที่ที่คุณเจอนี่ perfect คุณสองคนทำได้
You two really did a fine job.
ดีจริง
Now that we've laid the groundwork, we need to shore up our defenses before we can ramp up our Legiana investigation.
ๆตอนนี้เราได้ วางรากฐาน แล้วต่อไปก็เสริมกำลัง ป้องกันก่อนที่จะไปหาร่องรอยของเลเจียนา
I've already made an urgent requisition to Astera for construction materials.
ฉันส่ง คำขอก่อสร้างเร่งด่วนไปที่เอสเตล่าแล้ว
The transport is prepared to sail here in a few days' time.
วัตถุดิบ จะส่งมาที่นี่ในอีก ไม่กี่วัน
But of course, this is uncharted territory,
แต่แน่นอนที่นี่ไม่ถูกบันทึกไว้ใน แผนที่
and there's no guarantee that the transport will be able to find safe passage after they land.
ไม่มีอะไรการันตี ว่าการขนส่งจะ มาถึงได้อย่าง ปลอดภัย
The landing point is quite a distance from the forward operating base,
จุดนี้ค่อนข้าง ไกลจากฐาน ปฏิบัติการดังนั้นฉันอยาก จะให้คุณสำรวจรอบๆด้วย
so I'd like for you to investigate the surrounding area. <laughs>
เฮ้อส่งต่อฐานปฏิบัติการและ
Forward operating base and surrounding area.
สำรวจรอบๆพื้นที่ เหมือนจะขาดคนไป หน่อยนะเมื่อฉัน
It lacks a bit of punch when I put it like that, huh?
สั่งงานแบบนี้
Let's see.
เอาแบบนี้ไหมถ้าเรา เรียกฐานปฏิบัติ
How about we call this base Seliana,
การแห่งนี้ว่าเซเลียนา
and the surrounding area can be called the Hoarfrost Reach.
และเรียก การสำรวจรอบๆพื้นที่ นี้ว่า Hoard Frost Ridge
Seliana?
เซเลียนาเป็นชื่อ
That's a wonderful name, Commander.
ที่เพราะมากเลยค่ะท่านผู้ บัญชาการ
Now then, I want you to conduct an expedition into the Hoarfrost Reach and ensure that the area is safe for passage.
เอาล่ะฉันต้องการให้คุณ สำรวจ Hoard Frost Ridge และให้ แน่ใจว่าพื้นที่นี้ปลอดภัยสำหรับการขนส่ง
I trust you to respond sensibly to any threats you may find out there.
ฉันแน่ใจว่าคุณจะตอบสนองต่อ ภัยคุกคามที่เจอข้างนอกนั้นได้และเป็น โอกาสดีที่จะวางหลัก
Take this as a good opportunity to get a lay of the land, too.
ปักฐาน
Don't let your guard down,
ให้ระวัง ไว้เสมอ
and don't forget your cold weather gear.
และอย่าลืมใส่ ชุดกันหนาวไปด้วยโชคดี
Good luck out there.
Our first priorities are setting up base and securing that supply route.
หน้าที่ เร่งด่วนคือตั้ง ฐานและก็รักษาความ ปลอดภัยเส้นทางเสบียง โอ้ my god เยอะเหลือเกิน
Oh,
โอ้ hunter คนนั้นที่ฉันอยากจะคุยด้วยฉันเพิ่งได้รับอุปกรณ์เล็กน้อยที่น่าสนใจมา
hello there.
มันถูกเรียกว่า Set Surveyor และมันจะบันทึกทุกอย่างที่ตาคุณไปมองเห็น คนที่สมิตตี้ทำมันขึ้นมาและบอกเราว่ามันจะช่วยในการสำรวจได้ เป็นงานที่น่ามหัศจรรย์มากฉันกลัวที่จะถือมันด้วยมืออันเปราะบางของฉันจังเลย อุปกรณ์นี้ยอดเยี่ยมมากที่จะช่วยให้เราบันทึกระบบนิเวศของไลเนียนทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้ ถ้าคุณจะกรุณาช่วยไอคิ้วดกสีน้ำตาแบบฉันขอให้บอกมา
อย่าพึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน
เข้าใจครั้งหน้าก็แล้วกัน
เดี๋ยวนานเดี๋ยวยาวอันเนี้ย
Sup? อุ๊ฟขนจังเลยอ่ะพวกเขาให้ฉันไปยกของกับพวกโปโปโอ้เฮ้คุณมี Gathering Hub ใหม่หรือยัง พวกเขาไปเจอไอ้น้ำใกล้ๆดังนั้นหัวหน้าเทคโนโลยีและหัวหน้ากองเรือที่2จะสร้างบ่อน้ำร้อนที่นี่ พวกเขาว่าถ้าเราทำงานหนักเราก็ควรจะมีทางคลายเครียดบ้างอยากจะออกไปดูไหม
Good to see you.
ฉันได้ยินจากผู้ช่วยของคุณว่ามี monster ตัวอื่นที่ถูกพบรวมกับเลเจียนาพวกนั้นด้วย น่าเสียดายที่มันไกลเกินไปแต่มันก็เป็นข่าวใหญ่ด้วยเหมือนกัน ก็ถือว่ามันบินอยู่ในอากาศในตอนนั้นมันอาจจะเป็น Flying Wyvern อะไรสักอย่างแต่ ฉันคิดว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะสรุปยังไงก็ตามมันมีปลาใหญ่ไว้ให้ทอด
อันนี้ไม่น่าใช่อันนี้คุยแล้ว โอ้โห ฐานใหม่เลยไหม อันนี้อะไรวะ
คุณต้องการสาขาของ
อ๋อ
Ecological Research ที่นี่ใช่ไหมออกไปล่าฉันจะรอรายงานจากคุณทันทีที่คุณกลับมารีบทำแล้วรีบมารายงานก่อนที่ปากคุณจะเย็นจนพูดไม่ได้
อะไรวะ มันเหมือนมันขึ้นมาอีก อันนี้เดี๋ยวค่อยอ่านอันนี้ ระเบิดโอ้โหแม่กำลังคิดอยู่พอดีว่ามันน่าจะเป็นระเบิดนะตัวนี้ แต่ว่าพูดตอนนี้ไม่เท่ แล้วเลเจียน่านะ เลเจียน่าเลเวล7ทำไมเลเวล7อ๋อโอ้โหมี low มี high มี master rank ว้าว โอ้โหเอาวะกูว่า ยังไงก็ต้องจบวันนี้อะวะ อ๋ออันนี้อะไรวะ Canteen ไม่ใช่ นี่อะไร
ลูกค้าคนแรกเหมียว แล้วเป็น hunter จากกองเรือที่ 5 ซะด้วย ยินดีต้อนรับสู่โรงอาหารของ seliana เราจะเสิร์ฟอาหารที่ดีที่สุดเท่านั้น และอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ ดูคุณสิ ลมคงพัดพาคุณมา มาได้ทุกเมื่อ ฉันจะทำอาหารที่คุณจะแทะจนเหลือแต่ซี่โครงเลยล่ะ เราไม่ใช่คนแปลกหน้านะไอ้หนู
ยังไงก็ต้องอ่านให้หมด ไอ้นี่เดี๋ยวก่อน ไอ้นี่มันต้องมีบอกเยดมีโนวะเดี๋ยวค่อยว่ากันวะ เดี๋ยวค่อยจะทำแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปอีกที อันนี้อะไรวะ อ๋อ stockpile วะ
คุณจะต้องเป็นดาวที่มีชื่อเสียงในตอนนี้
provision
พวกเขาส่งฉันมาทำหน้าที่ provision ใน seliana ถ้าคุณต้องการอะไรสักอย่างมาซื้อที่ฉันได้ ฉันอยากเห็นทุกคนได้รับสินค้า ฉันผลิต hot drink วางไปทั่วทุกสาขา คุณต้องการมันเอาไว้สู้กับความหนาว สต็อกมันเอาไว้สิ มาดูเถอะ
ซื้อเลย ว่ามา เท่าไหร่วะ โอ้โห 20,000 ก็ขำๆไปก่อน มีเงินเป็นล้าน มีอีกไหมของใหม่ อะไรวะนั่น อันนี้อะไร อ๋อ
I'm ready. Let's go.
Resource Center seliana เปิดกิจการแล้วค่ะ ฉันต้องดำเนินกิจการเอง ฉันเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับเครื่องจักร
<laughs>
แต่แน่นอนฉันสบายดี แต่ถ้าคุณกังวลคุณก็เอางานไปทำสิ ฉันกำลังรอฟังรายงานจากคุณอยู่
โห อะไรนักหนาวะนั่น มาทางนี้ โอเค
อ๋อ ขายอะไร บ้าง
How are you?
เป็นยังไงบ้างยินดีต้อนรับสู่ Armory seliana เพิ่งจะเปิดวันนี้เลย มาทักทายกันได้ถ้าคุณต้องการชุดอะไร
Oh, that reminds me.
โอ้ตั้งแต่คุณมาที่นี่ฉันมีไอเดียบ้าๆและต้องการให้คุณช่วย รู้สึกหัวฉันตื้อไปหมดแล้วทันใดนั้นมันก็ปิ้งทำไมเราไม่อัด decoration ลงไปในชุดหายตัวล่ะ
Get it done for me, will you?
ฉันสร้าง quest Ice Cache ขึ้นมาแล้วมันเป็นไอเดียบ้าๆก็จริงแต่คุณช่วยฉันทำหน่อยได้หรือเปล่า
Hey there.
ไม่มีอะไรมั้ง ไม่มีอะไรหรอก แล้วไอเนี่ย
There you are, Climber.
ยินดีต้อนรับกองเรือที่5สู่เครื่องตีอาวุธใหม่อย่าคิดว่าใหม่แล้วจะไม่ดีล่ะ เอาไปหาวัตถุดิบมาทุกอย่างที่หาได้มาให้ใช้แล้วมาตีอาวุธฮ่าฮ่าฮ่า ที่ใหม่วัตถุดิบใหม่แล้วก็ตีชุดใหม่ๆ Tutorial สร้างอุปกรณ์จาก Master Rank บางอุปกรณ์ที่สร้างจาก Master Rank จะมีช่องใส่อุปกรณ์ Decoration ระดับ 4 Decoration Level 4 จะทำให้ Skill Point เพิ่มขึ้นเท่าตัวหนึ่งซึ่งมีประโยชน์อย่างมาก สร้างชุด Master Rank แล้วใส่ Decoration Level 4 ซึ่งจะได้รางวัลมาจากทำ quest Master Rank ก่อนที่คุณจะออกไปสู้กับศัตรูที่ยากขึ้น โอ้โหพระเจ้า ใหม่หมด โหมีทองด้วยเว้ยเฮ้ย เอาช่างแม่งอะ ชามมีอะไรไหมชาม มีใหม่อันนี้ด้วยอะไรอะ อ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากัน คุยก่อน เดี๋ยวจะยาวโอ้ไอ้นี่ไรเนียนโอเค กูจะกลับบ้านได้เปล่าวะอ๋อได้นี่ ได้นี่ โอเคตัดคลิปตรงนี้ก่อน